โอ้โหดูน้ำหวานครับ โอ้โห เกือบ เกือบเป็นขวดอ่ะ โอ้โห ใหญ่มากครับรังนี้ดูน้ำหวานครับครึ่งขวดได้ครับนี้ ปั้นเบลเลอร์ครับ
สวย
สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ก็มาเดินหาตีผึ้งมิ้มครับ ไปครับเดี๋ยวพาไปดูรังหน้าครับ อันนี้งานหมู่ครับ อยู่ในกอไผ่นี่ครับโอ้โหรังครับสวยครับรังนี้
ทำไมมันปรับเป็นแสงเลยวะ ดูดูดูโชว์
โอ้โหดูน้ำหวานครับ โอ้โห เกือบ เกือบเป็นขวดอ่ะ รังนี้ใหญ่ครับ รังกำลังกินด้วยครับ สวยมากครับรังนี้ น้ำหวานประมาณเกือบครึ่งขวดครับดูปาดครับ ปั้นเบลเลอร์ครับ
สวย
พอแป๊บพอแป๊บจะครึ่งกระปุกแล้วครับ จะได้แล้วสองขวดกว่าแล้ว
เมื่อกี้จะถึงนี่อยู่แล้ว
มาครับเจอรังที่สองครับ นี่ครับอยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้ครับ นั่นนะครับรังดำๆครับ เห็นไหมครับ ครับเดี๋ยวขึ้นเลยครับ
อุ๊ยอุ๊ย หมดแล้วมั้งน้ำผึ้ง หล่น
ได้แล้วครับอีกหนึ่งลังครับ หันแล้วไปดิลัง นี่เป็นหวานครับ
ยากหน่อยหลังนี้
ดูน้ำหวานครับสวยทุกลังครับ ปิดตาหมดเลยครับ โอ้โห ดูครับดูครับ น่ากินครับ เหนียวมากครับน้ำหวานชุดแรกครับ ดูความเหนียวครับ อันนี้ครึ่งกระปุกครับสองขวดกว่าแล้วครับ
ไม่พยายามจะไม่ให้โดนเกสร
ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เต็มกระปุกครับ ปีนี้เหมือนผึ้งมันจะลงเยอะครับ ได้สามลังสี่ลังติดๆครับ มันห้าลังครับอีกลังมันเอาไม่ได้ครับมันอยู่ในพุ่มหนามครับแต่นั้นลังใหญ่ครับ นี่ครับต้นที่ขึ้นเอาครับ อยู่ในเครือเหมือนกันครับแต่ก็ ขึ้นขึ้นไม่ยากครับ เดี๋ยวเดินหาต่อครับกว่าจะถึงรถ ได้สักสองสามลังนี่ก็เกือบเต็มแล้วครับ มาครับถึงรถแล้วครับ ไปต่อให้ไหวครับเหนื่อยครับ หิวข้าวครับ ได้ทั้งหมดสี่ลังครับ <coughs> แล้วเดี๋ยวดูน้ำผึ้งครับ โยนมาเลย
โอ้โห
นี่ครับน้ำผึ้งที่ได้ครับได้หมดสี่ลังครับสี่ลัง เกือบครึ่งกระปุกครับประมาณสองขวดกว่าครับ ไปครับกลับไปกินข้าวครับหมดแรงแล้วครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปครับบ๊ายบายครับ